ใช่ท็อปปะ
เอ้ยใช่เราท็อปเอง
นี่แต่งตัวแบบนี้มาหาอาจารย์เหรอ ที่บ้านไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่เหรอ
ท็อปเหยียบไปนั่งไกลๆหน่อยได้ไหมอะ พอดีว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเหม็นเอาอะ
หนูนะคะอาจารย์ทำงานเป็นแผนก front ค่ะต้อนรับ
หนูทำเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีค่ะ
ผมเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลครับอาจารย์
คือเราขอพูดนิดนึงคือเราเป็น
เฮ้ย อย่ามาใกล้ได้ปะเหม็นเว้ย
โอ้คุณท็อปครับ บ้านอาจารย์ของคุณท็อปเนี่ยเข้ามาในป่าลึกเหมือนกันนะครับ ตะกี้ผมเอารถไปจอดไว้ด้านล่างแล้วนะครับแล้วก็วิ่งตามขึ้นมา คุณท็อปครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ คุณท็อปมาเยี่ยมบ้านอาจารย์ทั้งทีแล้วก็เจอเพื่อนเก่าด้วยผมว่าคุณท็อปอะเปลี่ยนชุดหน่อยดีไหมครับจะได้ดูดี
คือ คนเราเนี่ยครับจะดูดีหรือไม่ดูดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องแต่งกายนะครับมันอยู่ที่จิตใจอยู่ที่ข้างในของคนเรา เอาหน้าคุณอย่าคิดมากเลย ข้างในเนี่ยก็มีแต่คนกันเองมีแต่เพื่อนๆทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในก่อนแล้วกันถ้าเสร็จธุระยังไงเดี๋ยวผมจะโทรตามนะ
ครับ คุณท็อปนะคุณท็อป
นี่ ใช่ท็อปปะ
ขวัญใช่ไหม เอ้ยใช่เราท็อปเองแล้วสบายดีไหมเนี่ย
เออ นี่แต่งตัวแบบนี้มาหาอาจารย์เหรอ ที่บ้านไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่เหรอ ทำไมแต่งตัวอย่างกับพวกขอทานเลยอะ
นี่เราดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังต้องให้พูดอีกเหรอ
ร้อนหน่อยอะแก
ขวัญ
เฮ้ย
ถึงนานยังเนี่ย
เพิ่งถึงเอง
นี่ หน้ามันคุ้นว่ะ
อืม
อ๋อ ไอ้ท็อป ไอ้ท็อปใช่ป่ะ โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะแต่จบมหาลัยเนี่ย ทำไม สภาพงี้วะ <laughs> นี่มหาอาจารย์เหมือนกันเหรอ แล้ว แกมาไงอ่ะ อ๋อ นั่งบขสข้ามจังหวัดมาแล้วก็ต่อรถแดงมาลงหน้าปากซอยแล้วก็เดินจากหน้าปากซอยไปถึงนี่สินะโอ้โห คงเหนื่อยน่าดูเลยว่ะนี่ขนาดฉันกับแนนขับรถมากันเองนะเว้ย เดินเข้ามาอีกนิดนึงอ่ะกว่าจะมาถึงเนี่ยก็ค่ำแล้วนะ ต่างจังหวัดนี่ค่ำเร็วว่ะ
อืม ว่าแต่ ท็อปมาหาอาจารย์อะ ไม่มีของฝากมาให้อาจารย์บ้างเลยเหรอ ดูอย่างพวกเราสิ ยังเอาของฝากมาให้อาจารย์เลย เนี่ยเป็นขนม signature ของรีสอร์ทที่พวกเราทำงานอยู่เลยนะ รู้จักไหม do indy รีสอร์ทอะ
ดังนะรู้จักไหม <laughs> เออนี่ แกก็จะเข้าไปหาอาจารย์เหมือนกันใช่ไหม เอองั้นเข้าไปก่อนเลย
นำไปเลย
แกก็
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจเว้ยขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ยไปกันเถอะวะพวกเรา ตามมาด้วย
บื้อตั้งแต่ตอนเรียนจนตอนนี้อ่ะ
เข้าไปก่อนเลย
ไปแก
เฮ้ย อาจารย์ยังไม่มาเลยแก
แกเข้าไปก่อน
โอ้ยเดินทางไกลเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เออเฮ้ย นี่แกขยับหน่อยดิเดี๋ยวอาจารย์จะได้นั่งตรงนั้นไง เออบ้านอาจารย์นี่ร่มรื่นดีเนาะ
อืม
อืม
ต้นไม้เพียบเลยอ่ะ
น่ามาบ่อยๆเนาะ
เออดีดี
ฉันอยากได้บ้านต่างจังหวัดแบบนี้บ้างอ่ะ
เออ เออ
ท็อปเหยียบไปนั่งไกลๆหน่อยได้ไหมอะ พอดีว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเหม็นเอาอะ
เออนั่นแหละดิ นั่งบขสข้ามจังหวัดมาขนาดเนี้ย กลิ่นเหงื่อกลิ่นใครมันแรงรู้ตัวบ้างเลยไง
พอแล้วแกอาจารย์มาแล้ว <coughs> สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์สวัสดีคร
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ับ อาจารย์สบายดีนะครับ
อาจารย์ก็สบายดีแล้วพวกเธอล่ะสบายดีกันนะ
สบายดีครับ
สบาย
สบาย
อาจารย์
ดี
ดีค่ะ อ๋อ อาจารย์คะ อันนี้พวกเรารวบรวมเงินกันซื้อของฝากมาให้อาจารย์ด้วยนะคะ มันเป็นขนมขึ้นชื่อของรีสอร์ทของเราเองค่ะ ดูอินดี้รีสอร์ท ขนมเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะอาจารย์
อ๋อ รีสอร์ทนี้เขาดังนะ
ใช่ครับ
หนูนะคะอาจารย์ทำงานเป็นแผนก front ค่ะต้อนรับ เรียนภาษาอังกฤษเก่งจากอาจารย์เนี่ยก็เลยใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ รับลูกค้าต่างชาติเพียบเลยค่ะ
ส่วนหนูนะคะอาจารย์หนูทำเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีค่ะ อยู่กับตัวเลขทั้งวันเลยค่ะอาจารย์แต่ก็อย่างว่านะคะจบด้านนี้มาก็เลยทำด้านนี้อะค่ะอาจารย์
ผมเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลครับอาจารย์พนักงานในรีสอร์ททั้งหมดทุกคนเนี่ยอยู่ในกำมือผมหมดเลยครับอาจารย์
ทำงานดีๆกันทั้งนั้นเลยนะ อ้าวแล้วท็อปล่ะ
อ๋อส่วนของผม
เอ้ยท็อปไม่ต้องพูดหรอกนะทำงานแค่งานรับจ้างอ่ะอาจารย์เขาไม่ภูมิใจหรอก
อาจารย์คะว่าแต่อาจารย์เป็นไงบ้างคะสบายดีใช่ไหมคะแล้วสุขภาพดีหรือเปล่าคะ
อาจารย์ก็สุขภาพแข็งแรงดี แต่ทีนี้อาจารย์ก็จะมีโปรเจกต์อยู่ ก็ตอนนี้กำลังคุยกับเพื่อนๆที่ปลดเกษียณด้วยกันน่ะ ว่าจะรวบรวมทุนกันน่ะว่าจะซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งแบบเอาไว้ทำศูนย์การศึกษาเด็กด้อยโอกาส เด็กแถวนี้ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนในเมือง แต่ถ้าพวกเธอสนใจจะร่วมบุญกับอาจารย์ก็ได้นะ
อืมดีเลยครับอาจารย์ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้เองครับ เพราะว่าหัวหน้าฝ่ายบุคคลแบบผมเนี่ยมี power ครับอาจารย์ เดี๋ยวผมจะเอาซองรับบริจาคเนี่ยไปเรี่ยรายพนักงานในรีสอร์ทเนี่ยให้มาช่วยอาจารย์นะครับ น่าจะได้สัก4-5 พันนะครับอาจารย์
อืม หนูก็เหมือนกันค่ะอาจารย์พอดีหนูรู้จักกับผู้จัดการใหญ่ของรีสอร์ทเราอะค่ะก็น่าจะให้เขาช่วยเหลือได้อยู่นะคะ
ส่วนหนูนะคะอาจารย์แฟนของหนูอะค่ะเป็นนักธุรกิจ แล้วก็เป็นลูกค้าประจำของรีสอร์ทนี้ด้วยค่ะเขาน่าจะรู้จักกับคนเยอะเดี๋ยวหนูอะจะแนะนำให้เขาอะให้คนอื่นอะมาช่วยร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ส่วนของผมคือ
ท็อป บริจาคบาทสองบาทอะไม่ต้องพูดหรอกอาจารย์เขาไม่ได้อยากฟัง
อืม อ้าวแล้วพวกเธออะเป็นยังไงกันบ้างล่ะ
เรื่องหน้าที่การงานก็กำลังไปได้ดีเลยค่ะอาจารย์ ส่วนเรื่องความรักเนี่ย ดีมากเลยค่ะอาจารย์พอดีแฟนหนูเป็นชาวต่างชาติอะค่ะที่เขามาตั้งรกรากที่เมืองไทยทำธุรกิจเกี่ยวกับสวนผักออร์แกนิกอะค่ะเป็นเจ้าใหญ่ส่งให้กับ
อื ม
รีสอร์ทของเราเนี่ยแหละค่ะอาจารย์แล้วก็อนาคตเนี่ยคาดว่าจะส่งออกต่างประเทศด้วยนะคะ
ส่วนหนูอะคะอาจารย์หนูก็วุ่นอยู่กับตัวเลขนี่แหละค่ะเพราะทำบัญชีแต่เรื่องความรักของหนูอะก็ไม่แพ้ยายขวัญเลยค่ะเพราะว่าหนูอะได้ลูกค้าที่เขามาพักที่รีสอร์ทค่ะและเขาอะก็เป็นนักธุรกิจใหญ่ด้วยเรื่องฐานะนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะอาจารย์รวยมากค่ะ
ขี้โม้
ของผมก็เหมือนกันครับอาจารย์หน้าที่การงานนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับอาจารย์ แล้วก็ความรักก็ เนี่ยครับเพื่อนขวัญเขาเนี่ยแหละครับ <laughs> นี่ตอนนี้กำลังคิดว่าจะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
รวมกันทำเป็นธุรกิจทัวร์ครับเผื่อว่าลูกค้าที่เข้ามาพักที่รีสอร์ทของเราเนี่ยจะได้พาไปทัวร์ตามเกาะต่างๆด้วยครับอาจารย์
ก็ดีนะ
ส่วนของผมนะครับเป็น
เออ ท็อป ไม่ต้องพูดได้ไหม เรื่องของนายไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกเกรงใจอาจารย์เขาบ้างดิ อยากจะพูดอยู่นั่นแหละ
คือเราขอพูดนิดนึงคือเราเป็น
เฮ้ย อย่ามาใกล้ได้ปะเหม็นเว้ย
นี่ทำไมนายพวกนายทำอย่างเงี้ย มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมวะทำไมจะทำไม่ได้
พวกนายจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวรู้กัน อาจารย์ครับ เรื่องที่ดินที่อาจารย์ต้องการเอามาทำเป็นมูลนิธิเพื่อเด็กด้อยโอกาสเนี่ย ผมขอร่วมบุญด้วยนะครับ พอดีผมมีที่ดินอยู่ประมาณ5ไร่อยู่ถัดจากบ้านอาจารย์ไปนิดเดียวเองนะครับ ผมขอมอบที่ดินนี้สร้างเป็นมูลนิธินะครับ
เฮ้ย นี่จะมาพูดอวดรวยมั่วๆแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย นี่ต่อหน้าอาจารย์เว้ย
เราไม่ได้อวดรวย นี่พวกนายทำงานที่ดูอินดี้รีสอร์ทใช่ไหม เราจะบอกอะไรให้ เราเนี่ยแหละ เจ้าของดูอินดี้รีสอร์ท ได้ ไม่เชื่อใช่ไหม รอแป๊บ
เพ้อเจ้อว่ะ อาจารย์ครับ อาจารย์อย่าไปเชื่อมันนะครับ ไอ้ท็อปหลังๆทำตัวประหลาดครับอาจารย์
โหลจ้อย มาหาผมหน่อย
เฮ้ย จ้อยเหรอ ชื่อคุ้นๆนะ อย่าบอกนะว่าเป็น นี่นายอย่าบอกนะว่าเป็น ไอ้จ้อยเพชรพล เฮ้ย ฉันว่าไม่น่าใช่หรอกนะมันอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
คุณท็อปครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ย จ้อย
อ้าว คุณโอ คุณแนน คุณขวัญ คุณท็อปครับ อ๋อ นี่คุณเป็นเพื่อนเก่าของคุณท็อปเหรอครับ โห คุณท็อป โลกกลมมากเลยนะครับ สามคนเนี้ยเป็นพนักงานของรีสอร์ทเราครับ
เดี๋ยวนะ แล้วนี่แกมาได้ไงวะจ้อย
อ้าว
แล้ว
ผมก็เป็นคนขับรถให้กับผู้บริหารไงครับ แล้วก็ตอนเนี้ยผมรับตำแหน่งมาขับรถให้กับคุณท็อป คุณท็อปเนี่ยเป็นเจ้าของรีสอร์ทของพวกเราไงครับ
อ๋อ เจ้าของรีสอร์ท
ครับ
ดูอินดี้รีสอร์ทอะนะ
ครับ
ที่พวกเราทำงาน
ครับ
เออ นี่ ทำไมพวกเราไม่เคยเห็นหน้าเลยวะ
อ๋อ ก่อนหน้านี้ครับ คุณพ่อของคุณท็อปส่งคุณท็อปไปดูแลสาขาที่ต่างประเทศ แต่ตอนนี้ครับคุณท็อปกลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็มาดูสาขาทั้งหมดในประเทศไทยแล้วอะครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ รวมถึงสาขาที่ทุ่งสงที่พวกคุณทำงานอยู่ด้วยครับ
เออ
เป็นไง ดูแล้วอึ้งเลยใช่ไหม เราผิดหวังในตัวพวกนายมากนะ ที่มองคนแค่ภายนอก ตัดสินเราจากการแต่งตัวเนี่ย อาจารย์ครับ ส่วนเรื่องบริจาคเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวท็อป พวกเธอยังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่า ลุกขึ้นมานี่ซิพวกเธอ
ครับ
เป็นเพื่อนกันน่ะ ก็ต้องรักกัน ไม่ใช่จะมาว่าต่อว่ากันดูถูกกัน การแต่งตัวไม่ใช่ดูกันแต่ภายนอกแล้วก็ต้องดูที่จิตใจ แล้วจะมัวทะเลาะกันทำไมล่ะ แล้วพวกเธอมาทะเลาะกันต่อหน้าอาจารย์เนี่ย ซึ่งมันไม่ดีเลย อาจารย์น่ะเสียใจนะ ที่พวกเธอมาทะเลาะกันแบบเนี้ย อาจารย์น่ะสอนพวกเธอไม่ดีใช่ไหม อาจารย์น่ะเห็นนะ ตั้งแต่พวกเธอที่เดินเข้ามา คอยดูถูกแต่เพื่อน ทำแบบเนี้ยมันไม่ดีนะลูก
ขอโทษครับอาจารย์
ท็อป อาจารย์น่ะเข้าใจนะ ที่เพื่อนๆน่ะ ดูถูกดูแคลน ท็อป อย่าโกรธเพื่อนๆได้ไหม แล้วก็ให้อภัยเพื่อน
ได้ครับอาจารย์
มาเข้ามานี่มา เอานี่พวกเธอ เข้ามาสิ แหม
ขอโทษนะ
โถทำเป็นหน้า โอ้มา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 เพื่อนกันก็ต้องรักกันนะลูกนะ
อ่า ครับ
ขอโทษนะครับ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ไหมครับ
รักเลย
อ่ะ
อ่
โอ้นี่แหละครับ
ค่ะได้ค่ะ
า
อาจารย์ตรงกลางเลยค่ะ
มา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 ท็อป
ตรงนี้เลย
เชิญด้านนู้นนะครับเชิญด้านนู้นเลย
มา
อ๋ออาจารย์ตรงกลาง
นะอาจารย์นั่ง
โอเค
เลยค่ะ
ตรงกลางเลยฮะอาจารย์นั่งตรงกลางเลย
อาจารย์อาจารย์นั่งเลยครับอาจารย์นั่งเลยครับ
อาจารย์โอเคได้
โอเคเอาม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 า
โอเคนะครับ
เอาก็เถิบมาเถิบมาเถิบมา
ยิ้มแย้มนะครับยิ้มแย้มนะครับยิ้มแย้มนะครับหนึ่งสองสาม